โอเคพิมพ์ลีกได้เริ่มขึ้นแล้วนะนี่จะเป็นปีซีซั่นนะครับบูลิสิตเมื่อกี้มีคนดูขอมาไปขอใหม่ไปซื้อใหม่ไปขอสู่ขอใหม่เม่อกีให้น้อยไปะป่ปะอ่ากวันน้อยไปฉันจะเพิ่มให้ก็ได้45ล้านปไป58เหรอ50ล้านขาดใจด51ล้านแล้วกันอ่าเดี๋ยวเ่อมันปฏิเสธเอ้า51ล้านได้ มานะครับตัวแรกคิดเตียนบุริสิตจากเชลซีพอตเตอร์จะขายให้เลยครับสุดยอดเลย y ูอิสเรียลแมไมมาแล้วเดินมาหล่อๆล่อ,ลอคิดเตนบุริสิตอยู่นู่นคุณตัวสำรองแต่อยู่ที่นี่คุณตัวจริงหรือเปล่าปีกเรามีเป็นแสนอะทีมเราอะโอ้โหระดับเอครับคิดเตียนบุริสิตโอ้โหสวยจัด จะขอซื้อเปยัตี้เอาไปเลยสามล้านเอาไปเลยครับเอาไปเลยยินเตอร์เอาไปปัน้นเองเลยโอเคเมื่อกี้มินเตอร์ทักขอความส่วนตัวมาหน้าดีเอ็มมาดานซินเมเดอร์ว่ะไปไม่มีปัญหาแล้วเอาลงไปเลยไปพิมพ์ลีกนัดแรกเจอกับ The months of preparation are finally over. The process <laughs> of fans full of optimism as they look ahead to the new season. But who will come out on top today? Team of that, Man U, Barciu, Pepe, It is a stadium that has a feel very much of its own. I'm talking, of course, of Fulham. <laughs> My name is Derek Manchester de United. ตัดบอลสวยโอเคบอลนี่กาบี้กาบี้บถูกต่อยฟานโชฟานโชกกาบี้อีกแล้วโอ้โหกาบี้มันพิวจังวะเอ้าล้ำหน้าเรน้ราให้กาบี้ซัดเลยเนาะจริงมินแจสวยโอ้โมินแจเล่นด,ดีแล้วเนี่ย สวยบูโน่บูโน่จ่ายเบาๆบานโช่เลี้ยงเปิดไปยังก็สวยอูแฟนแทสติกช็อตมาคัดแรดฟอร์ดอะไรมันจะขนาดนั้นน่ะลารดฟอร์ดยิงด้วยเท้าขวา เอาประตูไปอย่างสวยครับมาฮันแลตฟอร์ดโอ้โหจะแสจ่ใจเบาๆก็ไม่ได้เว้ยชอว์โอเคฟังโชมันจ่ายแม่นอยู่แล้วเนี่ยแข็งแรงกว่าเรียบร้อยดีบูริสิตมาแมนยูก็ยิงเลยครับ เลียนบรอิอยู่โจซีมันยิงไม่ได้จะเป็นลูกมาแมนยูนี่มาเฟอร์สิบเครับเปลบเยนบรูซิสเจ็บลองร้อย,ออยนาราฮอสใส่เบอร์เลยวะหน่าดาวโรลดแต่พอได้สวยโอเคพอได้อยู่โอ้แต่แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดมันสดจัด กาบีแด่เกินมายิงโคดสวยสวยครับกาบีนี่นี่ช่วยน้องรักถ้าบาซ่าไม่รักไม่หัวพี่นี่มาน้องรักดี <c oughs> เขาตั้งคาตัวเป็นร้อยล้านอ่ะชีวิตจริงอ่ะสวยครับสาประตูต่อ0ู เลฟอร์ดเลี้ยงนี่โอ้กาบี้ตอเขาวิ่งต่อนี่ยผมว่าได้อยู่กาบี้โอเคจ่ายสวยฟานโชว์ เฮ้ยตัดบอลไว้ได้แรดฟอร์ดยิงบอลหน้ากูอย่างนี้ก็เรียบร้อยสิครับนี่มาครับแรดฟอร์ดโชว์เขาไปดีเว้ยเดี๋ยวเวลาเปลี่ยนแล้วฮะ พอออกขอมาเลเซียเข้ามานะฮึบโอเคผู้รีสิตไม่ค่อยได้โชว์เลยผู้รีสิตโอเคโอเคโอ้โหโชว์เลี้ยงลายเขาบูโนสวยครับสวยครับบูโนโอ้ผมดูว่าจอผมเป็นอะไร Got okay, that's really good goal Mitrovic and a good challenge to bring that attack to an end. Five minutes to go. Okay, what is it? Oh and oh, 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 it's through here. Oh that's what so แพทดิกเรียบร้อยแพนทิกเรียบร้อยครับ,รอ,บอืมจ้าตกศูกโโนย์ครับแมนยูพบอลกลับบ้านเลยจ้า จ่าเรือฮิเล่เฮ้ยเวย์นตี้ไปอินเตอร์สวยสวยออกมาเรื่อยๆครับทีมมาเที่ยวครับไปโดมาระดับเอไหมเนะี่ยโอ้ระดับดีอยู่ เจอเลสเตอร์ให้ยืมปีนึงโอเคเจอแมนซิตี้แมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์เปิดมาก็อันนี้เลยเมื่อวานนี้ <c oughs> แผนมหาอุดเราังไม่สัมภาษณ์ปอดเกมได้เราจะลุยเลยครับแผนนี้แผนมหาอุดเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ปะ what can i manchester derby man it is a derby here man. in manchester that seems man. to get more significant with each passing year certainly two gargantuan football clubs stay tuned and we'll bring you all the action live from old trafford as manchester united face manchester city welcome to manchester a cracking derby and prospects and everyone okay, here at old trafford it is United versus City. Derek Ray in the commentary position. Yeah, it was by Stuart Robson. And Stuart, this should be thoroughly appetizing. Well, Derek, what more could you ask for? A noisy stadium, two very good teams, and a massive rivalry. This should be an absolute classic. A really top notch piece of defending. And a look at the starting oh, 11 for Manchester City. Poulisic gets the Nordic goal. Carvajal starts with Joao Cancelo in the fullback positions. Bernardo Silva plays alongside Kevin De Bruyne in the center of midfield. And providing the main goal scoring threat today is Erling Haaland. Now The referee is to to give the free kick decision the way of City. ผมได้วยดีจ้าแอนโท,น,ทนีทีมเราเป็นทีมโคตรจันวดนโอ่ะเฮ้ยโอ้โห มันไม่มีช่องให้อยู่สวยสวยบล็อกสวยโอ้โหบุสลีสิบบุสลีสิบสวยจัดออกมาเว้ยโอ้โหเสียใจออกสวยแล้วเพื่อน ขอโดงโด่งแน่ตัวน,นี้อู้เกือบแล้วกะบ,แบแีแต่ก็สวยอยู่ครับ Can't believe they're not leading here, but what a save that was. He just kept his team on level terms here. Yes, they just have to make mm -hmm. sure they stay defensively compact here. That one nice right eh? oh, oh, so way. Inability to keep hold of the ball there. Oh, highway left or. Fernando Silva. Hold this is looking promising. Surely. อู้ปัดสวยเว้ยเฟสวยเว้ยเยครับก็โดนฮาเลนครับโอเคต โอเคโอ้โหเด็บใจเนี่ยมันตึงจังวะเฮ้ยโหหมดเวลาครึ่งแรกครับโคตรตึงคู่นี้แต่ให้มันฝ่ายเขาไ่้แบบได้ยิงเยอะกว่านะ The has <DYeah> commenced. Oh well, big news I'm hearing. A penalty has been awarded in one of the other games. Alex Scott's with the details. Yep, it <LOAT> was a penalty for Wolves, but the people pulled out a world. นรนอนันตารามอดดวยตัวนึงนะโอ้ชงด้าน้าก็มีกระจายผิด there's been so much speculation in terms of what oh, behind them here derek oh, no, worries the no worries for the keeper oh he's given us away he's in the us keep high crisp and clean marcus rashford mm -hmm. oh. Oh. สวยสันเก่าลงไม่ลงสวยบุริติบุริอู้าบุริติดกรอบหนึ่งโอ้เรียบร้อยจุดโทษเยี่ยม ดึงกันอย่างนี้เขาว่าเจ้าเขาว่าฮาวนี่ไงเรียบร้อยกระแทกกระพี้ไงเสียลิ่มออี A potential danger we wondered who was going to win the race the answer the goalkeeper and we very much hope you'll join us for more live Premier League action on EA TV it's Manchester United facing Southampton. What a game that will be yeah. two good teams in a great stadium. I'm really looking forward to that one. Not the best clearance threat right over for now it seems. For a girl to update you on in the Wolves game, Alex Scott has the details. It's a goal for Leeds United. The score is 11 uh. now at 1-1 with 83 minutes on the clock. Cheers, Alex. Poor pass. De uh. <jointly comunque> <campaigning> <emy> <itations> showing excellent vision. Oh. A corner kick it'll be. I เสียไไดายครับแต่ว่าบุกค,ครั้งสุดท้ายโอ้เวลาหมดว่าทีนี้ก็ได้อยู่นะวิเวียวแบบนแฮมจะซื้อฟีญานูตจะเอาเอาไปดิซานโชมันถูกไปวะจริงแต่ดาโล่เนี่ย น่าสนใจอยู่นะแต่เก็บไว้ดีกว่าเด็กมันมีของอยู่นะโอเคไปดูของหลังเพิ่มเติมดีกว่าอยากได้อยากได้ดูดิเซนเตอร์แบงกมันมีเ้วยซิบะ ตัวซีเบฟไปได้ปะแล้แรกเงินเก็บไม่ได้อะสาโชไม่ได้ตัสิบหกล้านละ ฟิลเราก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยแต่แบ็กเราไม่มีเลยเจ็ดสิบเก้าล้านเรลี่เจ็ดสิบล้านใช่ปะ เ,เอามันขายให้เลยโอเคครับสุดท้ายเราก็ได้เซนอยู่ดีนะกับกราเดโอดอกสโกกราเดโอซึ่งเป็นตัวที่ น่าจะแพงที่สุดในตลาดที่ผมเคยซื้อมาแล้วฮะเพื่อนวคเรียบร้อยครับวาดีโออันดับสามเป็นดาวลุ่งที่โดดเด่นมากๆนะครับทำให้โคยเชียได้อันดับสามมาในฟุตบอลโลกเป็นดาวลุ่งที่โคตรโหด,ดเลยครับ ดาวิโอโระดับ B เลยนะ70ล้านเนี่ยสแสดงว่ามันเยอะกว่านี้อีกนะฮะความโหดมันตลาดนี้เราเสริมมาได้ทั้งหมด6คนนะครับคนแรกก็เป็นฟานซาโลลามอสปสลาบโบกาวีโชกิซองชิมมินแจคิเตียนบุริสิตแล้วก็ราวิโอครับกราวิโอ Yeah,